ต้นพยุงอายุเจ็ดปีกว่า นี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง นี่ต้นที่สาม นี่ต้นที่สี่ นี่ต้นที่ห้า ไปดูต้นที่หก วันนี้วันที่ สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีใหม่ อันนี้ต้นที่หก คอกหมู ไม้ป่าปลูกไว้ เดี๋ยวถ้ามีใครมาตัดอาจจะ มีปัญหากัน อนุรักษ์ไว้ ญาติญาติมาเลี้ยงหมู